สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับผม chaoitc อีกแล้ว ใช่อีกแล้ว map เดิมด้วย ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Emperor มันช่าง easy เหลือเกิน ถ้าคุณอยากได้ก็ง่ายเลยครับข้อตีบอสเดอะพูฟ28 ตัว เพราะหนึ่งตัวได้10เพชร พอคุณตี28ตัวครบ28ตัวเสร็จ คุณก็เอาเพชรมาซื้อไอ้เจ้านี่ ก็พอซื้อแล้วก็หายตัวแล้วกินกับโทรธรรมดาเลยมันช่างง่ายดายเหลือเกินไม่ต้องไปตีบอสหรอกเลือด600 ล้านอ่ะ600 ล้านเลยนะ ก็นั่นแหละที่คุณเห็นก็คือมันแรมากเลยเพราะว่า <laughs> ตีบอส600 ล้านเพื่อได้มันมานะชิ้นเดียวด้วยแต่ว่าคุ้มไหมก็เลือด4 ล้านคุ้มมากครับ ก็มันช่างง่ายเดินเหลือเกินโอเคก็มาเริ่มการรีวิวกันเลยนะมันง่ายจริงนะอย่างแรกหมัด Emperor 150,000 damage ครับก็นั่นแหละมันคุ้มนะครับทุกคนควรทำตามที่ผมพูดนะครับไม่งั้นคุณจะไม่ได้ตัวนี้แล้วคุณจะต้องไปต่อยกับไอ้ตัวอะไรไม่รู้เลือด600 ล้านเป็นตัวที่หายากด้วยนะตัวนั้นใช่หรอก็นั่นแหละอย่างที่เห็น damage มันแค่150,000นะครับไม่เท่ากับไอ้ตัวนั้นหรอกเลือด4 ล้านเท่ากันใช่หรือเปล่าวะเบอร์ไม่เป็นไรค่อยกลับไปดูคลิปตัวเองก็ได้เบอร์อันนี้นะ very OP เออ Emperor Demented อ่านผิดขออภัยนะครับ <laughs> ยิงเลยอ้าวมาโดนตัวเดียวเหรอ <laughs> Very OP จบแล้วเรียบร้อยสงสัยเอ้ยขยับหน่อยดีมากเอ้ยดีมากอะ <laughs> โอ้ยกด skill เบอร์ skill cooldown อยู่ช่างมันดีเซนเตอร์ overpower อ่านผิดขออภัยครั้งเบอร์อ่านมั่วเลยลองแล้ว skill 2อ่ะนี่ไง damage 100,000นะครับโอ้ของแท้นี่วะ ก็ damage แรงนะครับ เชี่ย <laughs> ต่อไป Disaster Overpower วันผ่าน <laughs> หายตัวเลย damage แรงเกิน มันถ้า skill 350,016 เหรอ แล้วมันเป็นพายุด้วยนะ เบอร์ เอเพอร์ตี้เหรอ อ่านถูกว่า เบอร์ แต่ละคำอ่านยากชิบหาย แต่ละคำอ่ะหายากมาก แต่ละตัวเนี้ยหายาก ให้หาง่ายมาก แต่ skill อ่ะอ่านยากมาก cooldown 15 วิเออเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้อ่านแล้วดูไม่ทันเลย เอาใหม่นะ มันน่าจะเป็น 1,500,000 แล้วเหรอวะ จริงด้วย เดาถูกได้ไงวะ โอ้ ยังเก่งเลยก็ นั่นแหละสำหรับการรีวิว Emperor แล้วก็เป็นอะไรกับตึกหนีวะ เบอร์ <laughs> เจ้าของตึกน่าจะหัวร้อนนะ นี่ขายขวดดิบเลยลองแล้ว แล้วทำไม ฮะ ก็ช่างมันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วย เพราะผมมาบ่อยๆ ก็แน่นอนนะครับ ถ้าคุณอยากได้ The Proof นะครับ เก็บกล่อง Dark ใช่อ่ะ กล่อง Dark มันเพิ่งเกิดด้วยอ่ะ <laughs> พอดีมันดวงดีอะ บัวฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะ พูดไปสองครั้งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ก็ได้แหละ มันช่างหาง่ายได้เหลือเกิน แต่คุณจะไปสุ่มเอาตรงนั้นก็ได้ 500,000 บาทเองนะครับ ราคาแม่ง <laughs> ถ้าคุณดวงดีนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ ผมก็หายตัวแล้วก็ปรากฏ